สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน ใครถูก <laughs> ลาวพัฒนาเข้าแล้ว เข้ามาเป็นบุญจ่อย ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย เรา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 ลาวพัฒนา เราจะย้อนดูที่ เขาหาเจ็ดเน้นหกสี่ สี่หกสี่แปดปิดช่วย เขาหาเจ็ด จะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ ลาวพัฒนา จันทร์ที่เจ็ดเจ็ดจันทร์บลอ เอาสูตรล่างก่อนแต่มันเป็นบนล่างเนาะ วันจันทร์ เจ็ดทับ จันทร์ที่เจ็ด เอาสูตรที่มันเข้าในต่อเนาะ มันมาล่าง แต่มานี้มาบนคิดว่ามันจะมาล่าง ล่างไปเอาเจ็ดเก้าสี่ ย้อนดูที่ หกสองห้าหก เจ็ดสาม เราใช้ร้อยบวกร้อย สิบบวกหน่วย ก็คือหก บวกหก เจ็ด บวกสาม หกเป็นสิบสอง บวกหนึ่งแต้มเป็นสาม เจ็ดสามเป็นสิบ บวกหนึ่งเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง จับคู่ก็คือสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง เรียกไปที่สาม สองสอง เลขเข้าแค่สองสามออกสองสามออกสองสามออก สองสองงวดงวดสามผิดไปเลย ไม่รู้เป็นโรคอะไรของมันเนาะ หนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์หก เหมือนเดิมร้อยบวกร้อยสิบบวกหน่วย สองบวกสอง ศูนย์บวกหก อันนี้มันจะเข้าไหมงวดหน้า มันเข้ามาแล้ว สองงวดสามงวดออก สองสองเป็นสี่สี่บวกหนึ่งเป็นห้า หก เจ็ดแปด จับคู่ก็คือสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดอย่างนี้เลยไว้ใจไม่ได้ มาล่างแล้วมาบนอยู่นี่ มาบนซอย หลักร้อยก็คือศูนย์ บวกสอง บวกเจ็ดเจ็ดแล้วแปดเก้าเก้า ศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งเอาสามตัว มันมาที่เก้า เก้าห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเอาสามตัว หรือจะเอาสองตัว ใช้ตัวนี้ บวกเจ็ด หลักร้อย อืมไม่ได้ทำลองดู สุดล่างเลยแต่มันมาบน ต่อมาที่จะเอานี่มันจะออก หกแปดเจ็ด เก้าห้าเจ็ด ร้อยสองครั้ง สิบบวกล่าง สิบบวกหน่วย เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดเก้า เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สอง สาม สี่ จะมาไหม มันเข้าไปแล้ว มันอาจจะเข้า งวดนี้ งวดหน้าหลุด จับคู่ก็คือแปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ สองสาม ศูนย์หนึ่งสอง ไม่มาเลย มาที่หก สี่ห้าหก มาที่หก ศูนย์ แปดสอง ศูนย์แปดสาม หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสาม หลักร้อยเอาสองหาง ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านซื้อได้ทุกตัวนะคะแต่เน้นเน้นคือ แปดสองแปดสาม ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น หลักร้อยมีที่ หนึ่ง เน้นไปที่หนึ่ง หนึ่งมันชนที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแคปไว้ลุ้น ได้ห้าแปดได้ห้าเจ็ด แคปไปลุ้นจ้า ดูคำเตือน คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า